อะไรนะป้า
อันนี้คือ
เอาน้ำมันนะน้ำมันนวดไผ่ขากั้นยิ่งไทยทอยสำหรับยิ่งไทยทอย
อันนี้ไผ่ค่ะกันค่ะนี่ค่ะตัวนี้ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
ถ้าเกิดว่าเราไปนวดมันไม่พอมันน้อยสำหรับยิ่งไทยทอยปวดคอเส้นคอเมื่อยคอมา ดีมาก
โอเค
โล่ง ง่วงนอนมึนงง
และนี่อะไรเอ่ย
อันนี้น้ำมันเขียว
น้ำมันเขียวแค่ชี้เอาเลยค่ะน้ำมันเขียวนี่ค่ะ
น้ำมันเขียวสมุนไพรจ้ะ
อันนี้เป็น
น้ำมันเขียวน้ำมันเหลือง
นี่ไผ่ค่าการกดใหญ่นี่ไผ่กดใหญ่
โชว์เลยค่ะ
นี่ไผ่ค่าการกดใหญ่ตัวเนี้ย ช่วยได้ดีมากค่า1,000 โลตะกัดได้โลเดียว ตัวเนี้ยนะ
อันนี้น้ำมันเขียวน้ำมันเหลือง
และไผ่ 1,000 โลตะกัดได้7 โล
อันนี้น้ำมันเขียวน้ำมันเหลืองค่ะทุกคนอันนี้น้ำมันเขียวค่ะ สมุนไพรทั้งหมดค่ะ สมุนไพรทุกตัวเนาะ
จ้ะ
นี่ผสมน้ำมันมะรุมน้ำมันนวดผสมน้ำมันมะรุมจ้ะ
นี่ผสมน้ำมันมะรุมค่ะ
จ้ะ
มาทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าสินค้ามันหลายตัวต้อง
อันนี้สินค้าที่ว่าที่ได้5 ดาวนะ อันนี้ที่ว่าได้5 ดาวจ้ะ ที่พัฒนาชุมชนเอาไปประกวดได้5 ดาว และอันนี้รางวัลที่1ที่ประกวดที่มอเกษตรได้รางวัลที่1จ้ะ
ประกวดดาวด้วย
ประกวดดาว
อันนี้อะไรคะ
ยาหมอง
อ๋อขี้ผึ้งธรรมดาจ้ะอันนี้ไม่ได้ใส่ไผ่กัน อันนี้ไม่แนะนำไม่แนะนำ
โอเค
สำหรับปวดไม่แนะนำสำหรับปวดค่ะตัวนั้นเป็นแค่แมลงที่สัตว์กัดต่อย
อันนี้เนี่ยตัวนี้ดีมากเลย
เอาเดี๋ยว
ตัวนี้สมุนไพร
ออกกล้องเลยค่ะ
13 อย่าง ฉันทำเพื่อ เวลาใครคันต่อ คันแก้โรคผิวหนังแก้คันเนี้ย ดีมากเลย ตัวนี้นะ ใส่ไผ่กันด้วยใส่ตะไคร้
อันนี้แก้คันดีมากเลยใช่ไหมคะ
แต่แก้ปวดเมื่อยด้วย
แก้ปวดเมื่อยค่ะ
ตัวยามันไอตัวมัน13 อย่าง เพราะว่า
มีอะไรบ้างคะป้า
มีตะไคร้กันด้วยมีไผ่กันด้วย มีตะเล็บลำพรด้วยมีกระดูกไก่ดำกระดูกไก่เขียว มีว่านสารพัดพิษ
อัน
หลายอย่าง
นี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
อ๋อนี่ชมพูจ้ะ ชมพูสมุนไพรแท้ๆเลยจ้ะ แต่สมุนไพรแค่16 อย่าง จ้ะแต่ตัวนี้ สมุนไพร20 กว่าอย่าง เนี่ยอย่างคนหัวล้านเนี่ย เขาเป็นเชื้อรา ผมร่วงเป็นบีบีเลย ฉันก็ให้เขาใช้สมุนไพรกัน ล้างหัวทาหัว ผมขึ้นเนี่ย ผมขึ้นดีมาก ขึ้นบึ้บเลยเนี่ย คนโน้นคนนี้ติดคุกมาคิดมาก คนนี้คิดมากผมบาง ขึ้นดีจังเลยเนี่ย ก็ เนี่ยมีหลายอย่าง
ชมพู
อันนี้เน้น
รถแผนสินค้ามาด้วยอันนี้คืออะไรคะนี่เนี่ย
น้ำผึ้งจ้ะ
เอา
ไม่ใช่ของแท้จ้ะ มันเป็นน้ำผึ้งเลี้ยงจ้ะ
อ๋อน้ำผึ้งเลี้ยง
ไม่อยากบอกใครไม่อยากแนะนำให้ใครใช้
อ๋อ
เพราะเป็นผึ้งเลี้ยง จ้ะ
ป้าแนะนำลูกประคบหน่อยค่ะตอนนี้เราได้5 ดาวด้วย
เอาลูกประคบค่ะ
โอ้5 ดาวนานแล้ว
เราไม่เป็นไรก็แนะนำไป
ไม่ต้องแนะนำนานนี้เกตรง นี่อยากแนะนำตัวนี้ ตัวนี้อยากแนะนำให้คนใช้เยอะๆหลายๆคนเป็นสมุนไพรแช่เท้า ใส่ไผ่กันหอมระเหยใส่ตะไคร้ใส่
แก้ตะคริวได้ไหมคะ
โอ้ตะคริว2 วันก็หาย
อ๋อเป็นคนเป็นตะคริวแนะนำเลยค่ะ
ตะคริวหายแต่ว่า ไม่ใช่ตัวฉันนะ ป้าที่อยู่กรุงเทพแล้วก็ ทำไงเลยอ่ะทำแช่เท้าที่ตะคริวเป็นตะคริวหายให้หน่อยฉันก็ทำให้2 วันหายเลย
ขาย
นี่แนะนำคนเป็นตะคริวเลยนะคะซองเท่าไหร่คะ
ซองเท่าไหร่คะ
ซองละ30 บาท
อุ้ยถูกอ่ะ30 บาทค่ะทุกคน
ใช้ได้กี่ครั้งคะป้า
ตามที่5จริงๆนะถ้าส่งไปจะดีตาม5ใช้ได้โอ้ใช้ได้ทั้งวัน
เดี๋ยวราคาคุยกัน
ใช้ได้ทั้งวันใช้ได้ทั้งวันแหละ
ในเบอร์โทรค่ะ
เพราะว่าแช่ได้ตลอดแต่ว่าอย่าให้ข้ามวันเดี๋ยวมันเสีย ตัวนี้ดีมากพัฒนาขึ้นมา เพราะว่าตัวอื่นๆก็ไม่ได้ใส่น้ำมันหอมระเหยเพราะตัวนี้ใส่น้ำมันหอมระเหยตะไคร้น้ำหอมระเหยไทย
นี่ค่ะเบอร์โทรค่ะ
และใช้ข่า
นี่ค่ะ สนใจสมุนไพรทักมาเบอร์โทรนี้เลยค่ะ
นี่ถ้าเอาต่างเบอร์นี่ ด้วย ตัวเดียวกันเนี่ย
ของดีอยู่ตรงลำมะสักนี่เองค่ะทุกคน บ้านพี่สงัดเลยค่ะนี่ค่ะ
ตามสบาย
มีสมุนไพรหลายตัวมากเลยค่ะ
ก็ต้องให้เขาถ่ายไปทั่วๆก็ได้แล้วเราโฆษณาหลายตัวไม่ได้
นี่
เดี๋ยวเวลาเราไม่พอ นี่เวลามีมึนงงปวดหัว เพลียง่วงนอนนะ นี่ทาปั้นมือเงี้ยแล้วก็ สูดไปแรงๆนะ ชื่นใจมากคุณลองดิไม่เชื่อลองเลย ชื่นใจมากปั้นมือ
อันนี้เป็นอะไรสักแบบ
น้ำมันไผ่ฆ่ากัน โน้ตไผ่ฆ่ากันปั้นแรงๆแล้วสูดดม
แรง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 แล้วก็
ถ้าอดนอน
สูดแล้วลืมตาด้วยลืมตา
ถ้าอดนอนดีมาก
ชื่นใจมากค่ะทุกคน
ค่ะ ลืมตาให้ตาสว่างมันจะตาสว่าง
ชื่นใจไหม
ตาสว่างเห็นผัวใหม่เลยค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ